ครับวันนี้ เรามาเที่ยวนะครับที่หมู่บ้านไผ่หูช้าง นะครับอยู่ตำบลไผ่หูช้างอำเภอบางเลนนะครับจังหวัดนครปฐม สถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้าน ของพี่น้องชาวไทยทรงดำ นะครับที่ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยดำนะครับไว้อย่างเคร่งครัดเลยซึ่งสถานที่แห่งนี้หรือหมู่บ้านแห่งนี้คือเป็นที่ จุด นะครับก่อตั้งนะครับสมาคมไทยดำ ประเทศไทยนะครับโดยท่านอาจารย์สุรีทองคงหาร ซึ่งท่านเป็น นะครับอดีตนายกสมาคมไทยทรงดำสมาคมไทยดำประเทศไทย ครับวันนี้ก็จะเป็นท้องไร่ท้องนา ท้องนานะครับบรรยากาศ
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหน
จะไปอ่าเรียกว่าเฮือนไตครับหรือเป็นศูนย์วัฒนธรรมของบ้านไผ่หูช้างนะครับซึ่ง ท่านอาจารย์ปิยวรรณสุขเกษม ท่าน ได้ มอบที่ส่วนตัวนะครับจัดตั้งนะครับตรงนี้ขึ้นมาอันนี้ตรงนี้ ต้องลง บริเวณอ่าเรียกว่าเฮือนไตครับของเป็นศูนย์วัฒนธรรมไทยดำนะครับบ้านไผ่หูช้าง แล้วก็ ด้านข้างศูนย์ก็จะมีเป็นศาลประจำหมู่บ้าน
อ๋อ
นะครับเป็นศาลประจำหมู่บ้านครับก็จะเป็นเรียกว่าศาลตะปู่เหมือนที่บ้านกอแรดนั่นแหละครับ เป็นศูนย์รวมหรือเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ครับก็จะเป็น ไทยดำที่ประเทศไทยจะเรียกว่าเฮือนลาว เฮือนลาวนะครับแต่ไทยดำที่เวียดนามจะเรียกว่าเฮือนไตครับ ที่นี่ก็จะเรียกว่าเฮือนไต
อืม
ซึ่ง ชาวไทยดำบ้านไผ่หูช้างเนี่ยดั้งเดิมก็อพยพมาจากจังหวัดเพชรบุรีเช่นกัน นะครับที่บ้านเพียนะครับตำบลวังตะโกอำเภออำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี นะครับ
คำว่าประวัติบ้านไผ่หูช้างรศ หนึ่งสองหนึ่ง
รศหนึ่งสองหนึ่งน่าจะเป็นเกี่ยวกับการประวัติอพยพยกย้ายครับ ยกย้ายมา
ในรศนี้
ใช่ครับใช่รศนี้แล้วก็ ปีที่เนี่ยจะมีอ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกจะไม่เรียกว่ามิชชันนารี หรือเป็นผู้ที่เผยแผ่ศาสนาคริสต์เข้ามา ที่หมู่บ้านนี้ด้วย
อืม
ครับ แต่หมู่บ้านไผ่หูช้างเนี่ยก็ถือว่ายังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยดำไว้อย่างเคร่งครัด แล้วก็เป็นสถานที่ก่อตั้งสมาคมไทยดำ ประเทศไทยนะครับโดยท่าน นายกนะครับสุรีทองคงหารอดีตนายกสมาคมไทยดำประเทศไทย ต่อมาสมาคมไทยดำประเทศไทยเนี่ย อ่าก็เหมือนประมาณว่า ไม่มีใครสืบต่อ โดยก็มีคุณนครพรหมจันทร์นะครับ ก็เลยได้มาปรึกษากับคุณโอรสทองคงหารนะครับ ซึ่งเป็นหลานชายของท่านอาจารย์สุรี และก็อาจารย์ปิยวันสุขเกษม ก็เลยจัดตั้งเป็นสมาคมไทยทรงดำ แล้วก็ไตดำประเทศไทย เพื่อต่อยอดสมาคมไทยดำ ซึ่งเป็นองค์กรหลักองค์กรเดิม
ที่ทำการตรงไหนตรงนี้
ที่ทำการอยู่ที่บ้านอาจารย์ปิยวันสุขเกษม แต่คือเป็นเป็นเป็นอ่าก็คือง่ายๆว่าตรงนี้ก็คือเป็นเป็นศูนย์รวมเป็นศูนย์กลางนะครับ เนี่ยข้างหน้าเนี่ยอาจารย์ประตูรถสีฟ้าเนี่ย เดี๋ยว
นามสกุลสุขเกษม
ใช่ครับ เป็นเป็นนามสกุลสามีแต่จริงแกนามสกุลทองคงหาร อาจารย์ปิยวันเป็นลูกสาวของกำนันหอม ซึ่งเป็นกำนันของตำบลไผ่หูช้าง เดี๋ยวเขาก็ได้กลับรถออกมา
หลังนี้นะ
ใช่ครับ
โอ้สวยงาม
นี่ครับ ที่เราจะไปอยู่
ลูกไก่
ใช่ มีไก่
ในบ้านแกอยู่ไหนหลัง
เนี่ยข้างหลังนี้ครับ แถวนี้ครับ ไก่
โดยพื้นเพชาวไผ่หูช้างเนี่ยอาชีพอะไรเลย
อาชีพตอนนี้ก็จะมีทำนาแล้วก็ทำนากุ้งเลี้ยงกุ้ง แล้วก็ส่วนใหญ่จะเลี้ยงกุ้งนะครับ แล้วก็ทำนาบ้าง
อืม
ก็จะมีบ่อกุ้ง แล้วก็มีมีมีนา
เป็นไทยดำทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าหรือว่ามี
น่าจะน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่หมู่บ้านนี่นะ แล้วก็ที่นี่เป็นตำบลด้วยนะครับ
ตำบลไผ่หูช้าง
ตำบลไผ่หูช้าง
อืม
ตำบลไผ่หูช้าง แต่แต่ตำบลไผ่หูช้างเนี่ยจะมีไทยดำมีไทยดำบ้าง แล้วก็มีมีคนไทยบ้าง แต่ถ้าในหมู่บ้านไผ่หูช้างเนี่ยก็ก็จะเป็นไทยดำ
ทำไมแถวๆนี้ชื่อหมู่บ้านจะเริ่มต้นคำว่าไผ่ตลอดไผ่คอกเนื้อไผ่
มีก็น่าจะเป็น
เอ่อไผ่คอกบัวไผ่โน่นไผ่นี่สารพัดไผ่ทำไมต้องไผ่
โซนนี้น่าจะเป็นโซนที่อุดมสมบูรณ์มีกอไผ่เยอะ มีต้นไผ่อะครับ
อืม
มีมีมีต้นไผ่เยอะก็ก็ก็เอาชื่อ สิ่งเขาเรียกว่า
คนคนโบราณเวลาเขาตั้งสถานที่อยู่อาศัยเขาจะเขาจะเริ่มต้นจากเอาภูมิประเทศเป็นหลักเนาะ
ภูมิประเทศเป็นหลักใช่ครับ
เออพวกเขายังใช้ภาษาไทยดำในการ
ยังใช้ภาษาไทยดำครับ
สื่อสารกันหรือเปล่า
สื่อสารใช่ครับ ภาษาไทยดำถือยังเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารในหมู่บ้าน ไทยดำเนี่ยยังถือว่ายังใช้ภาษาสื่อสารในกลุ่มเดียวกันหรือพี่น้องกันก็ยังใช้ภาษาไทยดำอยู่ครับ
เป็นห่วงอย่างเดียวว่าอนาคตแล้วลูกหลานมันจะไม่พูดไทยดำ
สิ่งสิ่งที่สำคัญนี่คือเป็นสิ่งที่น่าน่าห่วงมากๆครับ เพราะเราจะไปโทษแต่เด็กไม่ได้ครับ
ครับ
มันต้องขึ้นอยู่กับพ่อแม่ด้วย
ครับ
หากถ้าพ่อแม่เนี่ยไม่ให้ความสนใจไม่ให้ความสำคัญกับภาษา จะไปบอกอุ้ยเด็กไปโรงเรียนมันก็ไม่ค่อยพูด อันนี้อันอันนี้เอิร์ธคิดว่าน่าจะเป็น ต้องต้องเริ่มต้นที่ครอบครัวครับ
อืม
ถ้าครอบครัวให้ความสำคัญพูดภาษาไทยดำกับลูกพูดภาษาไทยดำกับหลาน ต้นว่าภาษาไทยดำมันไม่สูญหายแน่นอนอันนี้คือความคิดเอิร์ธเองนะ
อืม
แต่ภาษาไทยดำนี่สิคือเป็นภาษาที่ สมควรอย่างยิ่งให้ความสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ วันนี้ก็ มาเที่ยวชมหมู่บ้านไผ่หูช้างเพราะวันนี้เป็นงานประจำปีนะครับงานประเพณีไทยทรงดำหรือไทยดำ
ว่าวัน
อ่าปีละครั้งครับทุก
แล้ววันที่กำหนดวันที่ไหม
ทุกวันที่ สิบเก้า เมษายนของทุกปีนะครับป้าย
อื
อ่าจะมีป้ายประชาสัมพันธ์ด้วย
ม อืม สวยงาม
อันนี้เราก็จะเข้าบริเวณ
งาน
จัดงานบริเวณงาน
เขาเรียกวัดอะไรนะ
วัดไผ่หูช้างครับ
วัดไหนมีวัดเดียวป่ะเนี่ย
ครับมีที่นี่มีวัดเดียวครับ หมู่บ้านนี้จะมีวัดเดียว
รางวัลมากมายเลยนะครับอารมณ์แรง ช่วยดูหน่อย นะครับรางวัลทุกชิ้นนะครับที่ท่านได้เห็นนะฮะเราออกกันทั้งหมดนะครับ หลายอย่างด้วยกันนะครับที่มองนะครับที่โชว์ไว้นี่ครับที่ท่านที่ บริจาคมา เราออกทั้งหมดนะครับ ใช่ใช่เอามาครบเลยครบเลยลูกเออ พี่น้องที่มอตะเลจะเป็นพี่น้องมหาลาก็แล้วแต่ไป ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับซึ่งสังฆทาน